วันนี้นะครับรายการเพียวทีวีนะครับปรัชญาเหนือโลกเราเดินทางมาเยี่ยมน้องหมากันนะครับ แต่ว่าไม่เจอน้องหมาอยู่ที่บ้านของเขานะครับ เราก็จะเรียกเขามานะครับ มาเร็ว โอ้โหกำลังวิ่งมาเลยครับ โอ้โห โอ้โหมาแล้ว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  มารวมตัวกันแล้ว น่ารักทั้งนั้น อุ้ย อุ้ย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 กินข้าวยัง กินข้าวยังครับกินข้าวยังโอ้ โอ้กินข้าวยัง นั่นกัดกัดกัดประคตอีก นี่มี5ตัว มีตัวอ้วนตัวนี้ตัวอ้วนตัวนี้ตัวอ้วนเฮ้ยอ้วน เดี๋ยวตามาตั้งชื่อให้นะ ในคลิปต่อไปนะตามาตั้งชื่อให้ ตอนนี้ก็นิ่งๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนบ่ายมาตั้งชื่อให้ เดี๋ยวมาตั้งชื่อให้เดี๋ยวมาตั้งชื่อให้ ไปแล้ว